หลังจากที่เราพักแป้งนะคะ แป้งขนมดอกจอกไว้ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เราจะตั้งน้ำมันโดยใช้น้ำมันร้อนๆ แม่พิมพ์เราก็ต้องแช่ไว้นะคะ แช่ให้เขาร้อนๆ หลังจากร้อนแล้วเราก็สลัดน้ำมันจากแม่พิมพ์นะคะ แล้วก็มาสลัดที่แป้งอีกนะคะ เพื่อที่จะให้แป้งเขาบาง นี่เลยค่ะ คือวิธีการทอดขนมดอกจอกนะคะเพื่อนๆ ถ้าเรา ถ้าน้ำมันเขาไม่ร้อน แม่พิมพ์ไม่ร้อน คือเขาไม่ติดแม่พิมพ์นะคะ วันนี้ยายน้อยจะใช้นะคะ ก้นแก้วนะคะ ก้นแก้ว เพื่อที่จะดัดดอก ยายน้อยจะใช้แม่พิมพ์อยู่ที่เบอร์สาม เพราะแม่พิมพ์ดอกจอกแม่พิมพ์นี้นะคะยายน้อย อันเล็กนะคะเพื่อนๆให้เพื่อนๆลองดูนะ เพราะว่าแม่พิมพ์อันใหญ่ นะคะ อันใหญ่ก็จะทำง่าย พอดีว่าอันเล็กยายน้อย ขายสามชิ้นสิบบาทขายง่ายค่ะเพื่อนๆยายน้อยก็เลย ใช้พิมพ์เล็กนะคะ ใครที่อยากจะใช้พิมพ์ใหญ่นะคะ เอาไปขายถุงละยี่สิบบาท ก็กดดูที่ตะกร้ายายน้อยได้เลยนะคะ ราคาไม่แพงนะคะเพื่อนๆ กระทะใบเดียวก็สามารถต่อยอดได้เลยนะคะ นี่เลยยายน้อยก็ดัดให้เพื่อนๆดูเนาะ แล้วก็เอาขึ้นมาเรามาดัดเลยนะคะ แป้งเขานิ่มๆนะคะ จะทำให้ดัดง่าย นะคะ แผ่นที่